จากเพื่อนวิวีแก้วใจนะ แม่อ้อยขาดหกสิบจ้าแม่อ้อยก็ใกล้แล้วนะครับ ยินดีเด้อเด้อแม่อ้อยนะครับ <coughs> สองข้อเก่งจังเลยสมแล้วมีรอยชื่อ <laughs> จากพี่โจกัลยา ต้องคุมโปงหนาวติดลบสาม จากพี่วันเพ็ญนะครับ แต่ว่าอยู่ไทยก็อากาศเย็นๆอยู่ดีเมื่อเช้านี้ครับ พี่วันเพ็ญครับแต่ว่าสายมากก็ฮ้อนคือเก่า ขอบคุณขอบคุณครับพี่ช่างโจเด้อนะครับครับไม่เป็นไรเนาะไปก็ <coughs> ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะสองก็ แม่อ้อยก็เก่งค่านะครับจากพี่เพนสตอรี่นะครับใกล้แล้วนะ ห่มผ้าห่มสองผืนยังบ่ ยังบ่อุ่นอยู่เย็นเจี๊ยบ ปีนี้หนาวแบบไหนไม่รู้มันหนาวแบบเย็นๆสั่น <coughs> บ่มีเตาบ่พี่พี่เพน กับที่นอนอุ่น พี่วันเพ็ญนะครับ ที่นอนอุ่นบ่ ตอนนั้นผมไปอยู่เกาหลีมันมีที่นอนอุ่นแล้วก็มีหยัง มีเตา เตาโล่บ่เขาเอิ้นเตาโล่ เคยเคยติดลบอยู่ติดลบสามองศาแล้วมั้งประมาณประมาณนั้น ออกห้องบ่ได้เลยแล้ว <laughs> หูแดงเบิด <laughs> ดีใจน้ำค่ะแม่อ้อยใกล้แล้วยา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 วไปค่ะแม่อ้อยนะครับจากพี่ข้าวหอมนฤมลนะครับ <coughs> ให้กำลังใจแม่อ้อยครับผม ที่สำคัญดูแลสุขภาพนะครับผมนะครับจากพี่โจกัลยานะ ขอบคุณพี่วิวีคนสวยนะครับจากน้องสองก้อนะ นินทาแล้ว <laughs> เอาได้ยินอีก <laughs> อันนี้พี่เน่งมาแล้วนะนั่นแหละน้องบัวปะซื้อบุญซุ่มมันนะสงสัยเราซื้อโทรศัพท์ใหม่ <laughs> สวัสดีค่ะคุณบุญชุ่มนะครับจากพี่เพนสตอรี่นะครับ พี่เพนสตอรี่ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับสวัสดีค่ะพี่นะครับพี่ๆทุกคนนะครับจากน้องบุญชุมหรือ น้องบวบนะครับ <coughs> สวัสดีครับพี่ช่างโจคนรออุ้ยโมเมน <laughs> สวัสดีครับพี่ช่างโจดันดันครับ จากน้องจอบนะครับ สวัสดีครับพี่เพนคนสวยจากน้องจอบแล้วเด้อนะครับ สวัสดีครับพี่วิวีคนสวยจากน้องจอบแล้วเด้อนะครับ <coughs> จอบแล้วเด้อจอบจอบเพื่อนจากพี่โจกัลยานะ มันเป็นแอร์ มันเป็นแอร์พื้นรวมตึก ติดแอร์ เปิดแอร์รวมเปิดคอนโด เป็นแอร์วิ่งตามพื้นตึกจ้าโอ้ แอร์วิ่งตามพื้นตึก <coughs> ก็ดีมากเลยนะถ้าอย่างนั้นนะ มันจะอุ่นอุ่นทั้งตึกเลยเนาะอย่างนั้นนะ น้องจอบน้องโกน้องจอบนะครับจากเพื่อนวิบวี่แก้วเก้านะครับเจ้าบ้านเอา <laughs> เจ้าบ้านที่หลังไปนะ ขอบคุณครับนะครับเพื่อนวิบวี่กับน้องจอบนะครับ จอบแล้ว <laughs> จอบแล้วตีเพื่อน <laughs> ดีจ้าสันจากวิวินหลวงป้านะสวัสดีครับทุกท่านเลยครับนะครับจากน้องจอบเด้อเด้อนะครับ ลุงป้าค้าจากเพื่อนวิวีแก้วเก้านะครับ นั่น ยันเขาว่าบรอด <laughs> โอ้เนาะจากเดียวสุเดือสุเดือน้องพิมพ์มาคนรอเนาะ <laughs> น้องจอบก็ว่ามาพี่โจค้านะครับจากเพื่อนวิวีนะครับ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะให้แม่อ้อยนะครับจากแม่อ้อยนะฮ่าฮ่า รอไก่รอหลายเนาะ รอหลายเนาะที่น้องบอก <laughs> ขอบคุณครับพี่เต็งตองนะครับขอบคุณครับนะครับสวัสดีทุกท่านทักถ่ายไม่ทั่วถึงต้องขอโทษขออภัยนะครับขอตัวทำงานก่อนนะครับจากพี่ดวงประทีปนะครับขอบคุณครับนะครับ จะบ่ายโมงแล้วเด้อนะครับขอตัวจ้านะครับขอบคุณครับพี่ประภาสิรินะครับขอบคุณครับนะครับ มัดรวมอีกรอบนะคะ ไม่ได้ทักทายต้องขออภัยนะครับจากเพื่อนวิวีนะครับสวัสดีค่ะคุณประภาสิริจากพี่เพนลุงป้านะครับ ดีจ้าแก้วเก้าคนสวยมาสินจ้า <laughs> จากพี่โจกัลยานะคุณเต็งตองค้านะครับจากพี่ข้าวหอมนะครับพี่เพียนสตอรี่น้องจอบก็ส่งอุลโนนางลำมาให้นะครับแม่อ้อยขอบคุณครับคุณดวงประทีปค้านะครับจากพี่ข้าวหอมนฤมลนะครับ พี่เพียนลุงป้าก็ส่งกำลังใจมาให้นะไม่ขอมัดรวมกับน้องจอบเด้อน้องวิบวี่ กลัวคมจอบ <laughs> จากพี่โจกัลยานะครับ ยันถือคมจอบเด้อบัดเนี้ยเอาไว้สิไล่สิบห้านาทีว่าซั่น